สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็มาอยู่ในน้องกะทิอีกแล้วนะ คือก่อนหน้านี้น้องอ่ะไปนอนศูนย์มาทุกคน <laughs> คือเอฟเพิ่งเอาน้องไปเคลมมานะคะ โดนหินดีดแล้วกระจกแตกทุกคน แตกเป็นตัว X นี้เลยนี่ อย่างนี้นะคะ ก็เอาไปเคลมมานะ ก็ถ้าเกิดใครได้ดูคลิปหลุยส์วิตตองขึ้นราคาคลิปล่าสุดอาจจะเห็นว่าเอฟอยู่ในรถคันอื่น <laughs> คือตอนนั้นน้องเอาไปเคลมไว้นะคะ แล้วทีเนี้ยก่อนหน้านี้เอฟเคยทำคลิปรีวิวน้องกะทิ MINICOOPER ไว้ใช่ไหมว่าแบบใช้แล้วดียังไงนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็จะมีผู้ชมหลายท่านเหมือนกันที่แบบว่าสนใจเนอะแล้วอยากให้เอฟทำคลิปด้านอื่นๆของน้องด้วยนะคะ เนื่องจากว่ามินิมันก็จะเป็นรถที่แบบค่อนข้างฮิตพอสมควรนะคะ มีคนสนใจพอสมควรนะ ในคลิปนี้เอฟก็เลยจะเอาประเด็นว่า เมื่อหมด MSI หรือว่า BSI เนี่ยถ้า BM เขาจะเรียกว่า BSI เนาะมินิว่าเรียกว่า MSI นะคะ โดยที่เมื่อหมดประกันตัวนี้แล้วเนี่ย เราจะต้องเข้าสู่แบบจ่ายตังค์เองถูกไหมBSI MSI มันคือการแบบทำทุกอย่างฟรี ฟรีทุกอย่าง everything นะ แต่พอมันหมดแล้วเนี่ย ระหว่างศูนย์ BM กับศูนย์ข้างนอก สีเหลืองร้านสีเหลือง <laughs> จริงๆจะพูดชื่อเขาก็ได้แม้ แต่ว่าเขาก็ไม่ได้สปอนหรือยังไงดีก็เอาเป็นว่าร้านสีเหลืองนะ เอาที่ทุกคนก็น่าจะเข้าใจอยู่ดีนะคะ ก็เอามาเทียบกันระหว่าง2เจ้านี้ ใครราคาเป็นยังไงบ้างนะ แน่นอนว่าศูนย์ BM มันต้องแพงกว่าอยู่แล้ว แต่ไอตัวเจ้าสีเหลืองเนี่ย มันถูกกว่ายังไงถูกกว่าเท่าไหร่นะคะ แล้วก็โอเคไหมนะคะ จากประสบการณ์ที่เอฟไปเข้ามานั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้หน้าค่อนข้างเมือกหน้าเมือกมากเลย ก็ฟังคอนเทนต์แต่ไม่ต้องดูหน้าเยอะแล้วกันนะคะ <laughs> ไม่ได้ซับมันมาก่อนฉุกเฉินนะ ก็มาดูกันก่อนเลยว่า BM การเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเนี่ยราคาเท่าไหร่บ้างนะคะ ซึ่งต้องอธิบายก่อนว่าตัวมินิเนี่ยมันจะไม่ได้เหมือนแบบรถทั่วไปเนาะหรือรถญี่ปุ่นปกติเนี่ยที่พอครบ 10,000 โลแล้วจะแบบเข้าไป service แล้วก็ service ทุกอย่างอะไรเงี้ยไม่ใช่นะคะ มันจะเป็นลักษณะของการที่ไฟเตือน บางทีไฟก็เตือนน้ำมันเครื่อง บางทีไฟก็เตือนเบรกผ้าเบรกหรืออะไรเงี้ยแล้วแต่ว่าอันไหนมันถึงระยะที่ควรจะ service ก่อน นะคะ ฉะนั้นน่ะ ในรายการของตัวเนี้ยมันจะไม่ได้มีตัวอื่นเนาะก็จะมีแค่ตัวการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ศูนย์ที่เอฟไปเข้าเนี่ยก็คือเป็นศูนย์ BM ตรงแจ้งวัฒนะนะคะ ซึ่งเท่าที่เข้าใจนะอันนี้ไม่แน่ใจแต่ว่าเท่าที่เข้าใจเนี่ยก็คือไม่ใช่ศูนย์ BM ทุกศูนย์จะรับมินิต้องเป็นศูนย์ที่พ่วงกับมินิด้วย เพราะว่าล่าสุดที่เอฟบอกว่าเอฟเอารถไปเคลมมาเนี่ยเคลมกระจกหน้าเนี่ยคือเอฟไปถามศูนย์ BM อีกศูนย์หนึ่งที่มันอยู่ใกล้บ้านมากกว่าแต่ว่าเขาไม่ได้มีมินิเนาะเขาก็จะบอกว่าเขาไม่ได้รับตัวมินินะก็ต้องเป็นศูนย์ที่ BM คู่กับมินินั่นเองนะคะ ซึ่งใกล้บ้านเอฟที่สุดก็คือแจ้งวัฒนะ นะมาดูกันเลยว่าราคาของศูนย์มินิเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ ซึ่ง ตัวเนี้ยเป็นเอกสารที่เอฟเข้าไปค่อนข้างนานแล้วต้องบอกก่อนว่ามันเป็นราคาเมื่อ เดือน 8 ปี 2021 นะคะก็เกือบจะ 2 ปีที่แล้วนะคือพอ MSI มันหมดเนี่ยเอฟลองเข้าสูตรรอบนึงแล้วหลังจากนั้นเอฟก็เข้าสีเหลืองมาตลอด <laughs> ใช่ หลังจากนั้นก็เข้าสีเหลืองมาตลอดนะเพราะว่าราคาศูนย์ก็ค่อนข้างช็อกนิดนึง นะคะมาดูกันเลยก็ เบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยถามว่าทำอะไรไปบ้างก็คือมีเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะคะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนไส้กรองน้ำมันเครื่องซึ่งน้ำมันเครื่องเขาใช้เป็น BMW Motor Oil นะคะใช้ไปทั้งหมดกี่ลิตรนะ 4.5 ลิตรนะคะก็ นะแล้วก็เปลี่ยนตัวกรองเป็นไส้กรองอากาศแอร์นะคะซึ่งมีคนเคยบอกเอฟว่าใครก็ไม่รู้จำไม่ได้ละมีคนเคยบอกเอฟว่าไส้กรองเนี่ยไม่ต้องเปลี่ยนทุกรอบก็ได้นะแต่ตอนนั้นก็ไม่รู้ไงเขาแนะนำเราก็เปลี่ยนเนาะนะคะโดยที่เบ็ดเสร็จแล้วเนี่ย ค่าเปลี่ยนทั้งหมดเนี่ยรวมค่าแรงนะคะก็ทั้งหมดของศูนย์ BM จะอยู่ที่ 7,983 บาท 7,983 บาทก็คือ 8,000 แหละทุกคนอีก17 บาทก็คือ 8,000 นะคะก็เป็นค่าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอย่างเดียวนะคะแล้วก็ไส้กรองแอร์นั่นเองนะทีนี้ อ๋ออย่างที่บอกว่าถ้าเกิดใครจะเอาไปเข้าศูนย์เนี่ยอาจจะต้องอัปเดตราคาอีกทีนึงเนาะเพราะว่าอันนี้มันเป็นราคาเมื่อปี 2021 เอ๊ะไม่รู้ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงราคายังไงไปแล้วบ้าง นะคะทีนี้มาดูของตัว เจ้าสีเหลืองเจ้าสีเหลืองนะคะก็เจ้าสีเหลืองเนี่ยเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเหมือนกันทุกคนนะคะ มีคนเดินผ่านรถก็มอง <laughs> ทำไมฉันทำอะไรในรถฉันก็จะผิดอย่างนี้เหรอจะมองทำไม <laughs> ไม่เคยเห็นหรองง ห้วย อ่ะกลับเข้าเรื่องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเหมือนกันที่ศูนย์สีเหลืองนะคะก็ใช้น้ำมันเครื่องของโมบิลนะต้องบอกยี่ห้อน้ำมันเครื่องด้วยเพราะว่า ยี่ห้อข้างนอกมันก็จะไม่มีน้ำมันเครื่อง BMW อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนที่เอฟคุยกับเขาเอฟก็คือบอกเขาว่าเอาที่แบบว่าสเปคดีเทียบเท่าหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าสุดท้ายแล้วไอ้ศูนย์สีเหลืองเนี่ยมันก็มีคนใช้บริการค่อนข้างเยอะเนาะเอฟก็เห็นรถดีๆก็ไปเยอะเหมือนกันบางทีแบบรถแพงๆหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ค่อนข้างไว้ใจนะ ก็เขาใช้เป็นน้ำมันเครื่องโมบิลนะคะใช้ไปประมาณ 5 ลิตรนะคะก็เมื่อกี้ใช้ไป4 จุดเท่าไหร่ 4.25 ก็คือพอๆกันแหละ แล้วแต่ว่ามันหมดหรือไม่หมดยังไงเนาะแล้วก็มีการเปลี่ยนไส้กรองน้ำมันเครื่องด้วยแล้วก็มีสารทำความสะอาดเครื่องยนต์ด้วยนะคะก็แต่ว่าที่นี่ไม่ได้เปลี่ยนไส้กรองแอร์เอก็ไม่แน่ใจเหมือนกันไส้กรองแอร์กับไส้กรองน้ำมันเครื่องมาอันเดียวกันไหมไม่ใช่หรอกเนาะ ใช่ แต่มีการเปลี่ยนไส้กรองเกิดขึ้นด้วยนะคะ ก็ราคาของ B-Quik เนี่ยจะอยู่ที่ 4,030 บาทนั่นเองนะคะ ก็ 4,030 บาท แล้วก็ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเหมือนถ้าเป็นสมาชิกจะได้ลดเพิ่ม 3% 5% 7% แล้วแต่ระดับอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าตัวบิลตัวเนี้ยมันมาที่ราคา 4,030 บาท ก็เลยไม่แน่ใจว่าเอ๊ะนี่มันราคาหลังลดหรือยัง น่าจะยังเนอะจ่ายจริงน่าจะถูกกว่านี้ไปอีกนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นราคาของ B-Quik นั่นเองนะคะ คือถ้าเทียบกันเนี่ยทุกคนมันก็ต่างกันแบบครึ่งๆอ่ะ 8,000 กับ 4,000 นะ คือมาเป็นประสบการณ์ให้ทุกคนแล้วกันนะคะว่าถ้าเกิดสมมุติว่าใช้รถยุโรปเนี่ยรถต้องเรียกว่ารถยุโรปเนาะเพราะว่าจะไม่เฉพาะมินิเอฟก็คิดว่าศูนย์บริการของเขากับข้างนอกเนี่ยยังไงราคามันก็ต่างกันอยู่แล้วนะคะ ก็คือโดยสรุปเนี่ยมันจะต่างกันประมาณครึ่งๆ 50% นั่นเองนะคะ ก็ แล้วแต่ว่าใครจะเลือกอันไหนแต่ถ้าถามเอฟนะเอฟรู้สึกว่าหลังจากแบบว่า service มาไม่ว่าจะเป็นแบบว่า BM หรือว่าเป็นตัวข้างนอกเนี่ยคือความต่างในการขับมันมีปัญหาไหมมันก็ไม่ได้มีปัญหา มันก็โอเคพอกันเพียงแต่ว่า สีเหลืองเนี่ยเคยได้ยินข่าวว่าสีเหลืองเขาก็อาจจะมีการที่แบบว่าเอ้ยบางอย่างมันยังไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแต่ก็แบบว่าแนะนำให้เปลี่ยนเพิ่มยอดหรืออะไรเงี้ยพยายามบิวยอดหรืออะไรเงี้ยนะคะก็แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละท่านแล้วกันนะคะซึ่ง อีกจุดหนึ่งที่อยากจะแจ้งก็คือตัวสีเหลืองที่เอฟเข้าเนี่ยก็เอฟก็เข้าสาขาพระราม 5นะคะเพราะว่าเวลาไฟมันเตือนเนี่ยอย่างพวกมินิหรือ BM เนี่ยมันจะมีไฟเตือนใช่ไหมทุกคนแล้วมันต้องเสียบกับคอมพิวเตอร์เพื่อเคลียร์ reset ไฟเนี่ย ซึ่งเท่าที่เอฟถามมาเนี่ยไอ้สีเหลืองเนี่ย ไม่ใช่ว่าทุกที่จะมีคอมพิวเตอร์ในการเซตไฟตัวนี้นะคะฉะนั้นอาจจะต้องเช็คก่อนว่าใกล้บ้านท่านเนี่ยมีศูนย์ไหนที่แบบเซตไฟได้อะไรเงี้ยของเอฟมันก็พระราม 5เนาะก็จะเป็นศูนย์ที่ใกล้ที่สุดนะคะก็ประมาณนี้แหละค่ะทุกคนแต่ว่าอย่างอื่นเนี่ยที่เอฟขับมาเนี่ยจนเนี่ยใกล้จะแสนโลแล้วอะก็ยังไม่ได้มีปัญหาอะไรจนถึงขั้นแบบต้องเข้าอู่ซ่อมหรืออะไรอย่างเงี้ยยังไม่เจออะไรเลยนะคะฉะนั้นก็เลยยังไม่มีประสบการณ์ว่าแบบไปเข้าอู่นอกแล้วเป็นยังไงหรือไปซ่อมนู่นนี่นู่นนี่นั่นแล้วแบบว่ายิบย่อยแล้วเสียตังค์ไปเท่าไหร่อะไรเงี้ยยังไม่มีประสบการณ์ตรงนั้นจริงๆนะคะก็ขับมาก็คือเปลี่ยนแค่น้ำมันเครื่องอะตอนนี้ <laughs> ก็อีกแป๊บนึงอาจจะต้องเปลี่ยนยางอะไรเงี้ยนะคะก็ยังถือว่ายังใช้ดีไม่มีปัญหาอยู่สำหรับใครที่ติดตามอยู่เนาะว่าเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ถ้าเกิดสมมุติว่า เดี๋ยวเอฟก็คิดอยู่อะว่าแบบถ้าครบแสนโลก็อาจจะต้องแบบว่าหาอู่ที่เขาแนะนำกันเนอะว่าแบบเราควรจะทำอะไรบ้างแต่ว่าถามที่ศูนย์มาเนี่ยเขาบอกว่าถ้าไฟมันไม่ได้โชว์ก็คือไม่ต้องทำอะไรหรอกเขาเป็นแนวนี้ นะแต่ว่าความที่เราเคยใช้รถญี่ปุ่นมาก่อนเนี่ยเราก็จะรู้แบบอุ้ยแสนโลฉันต้องเข้าไปเปลี่ยนของเหลวทุกอย่างอะไรเงี้ย เราก็ไม่รู้เนาะว่าในตัวรถยุโรปเนี่ยเขาต้องทำกันยังไง <laughs> มันนอกนี่ นะคะ ก็เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีแล้วกัน เดี๋ยวพอจะครบแสนโลเดี๋ยวเอฟค่อยหาข้อมูลอีกทีหนึ่งนะคะ ก็ถ้าเกิดมีอะไรเดี๋ยวมาอัปเดตอีกทีนะ ถ้าเกิดใครมีคำถามตรงไหนในคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ที่ comment section ด้านล่างได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมที่จะกด Like กด Share กด Subscribe ให้กับช่อง F ด้วยนะ เดี๋ยว F ลิงก์ตัว playlist ของน้องกะทิ MINICOOPER ไว้ให้นะคะ ก็สามารถดูได้ว่า F เคยทำอะไรไปบ้างนะ เจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะทุกคน สวัสดีค่ะ